อันมื้อวานนี่เฮาไปเฮ็ดต้นผ้าป่าแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ไปทางวัดศาสนุบลค่ะพอดีเพิ่นก็สิมีกฐินวันที่หนึ่งที่สองเนาะ
ครับ
เฮาก็ไปเฮ็ดพอดีล่ะนั่นเนาะเฮาเฮ็ดก่อนเพราะว่าวันที่หนึ่งที่สองเฮายากจังซี่นะเฮาบ่ว่างก็เลยเฮ็ดไปก่อนแล้วก็ถวายย่าเรียบร้อยบัดที่นี้แม่ครูบ่เคยฝัน
อื
โดนแล้วเราบ่ฝันเห็นอาจารย์
ม
ดวงดี
โอ
คอนสิแกล้ง้มาฝันเห็นอาจารย์ดวงดีบัดนี้การยาวรถขับรถของการยาวมาแหม
ครับผม
ขับรถการยาวมาเลยว่าแม่ครูไปหาพระอาจารย์กันเด้อว่าซั่นเอาไปหาพระไสไปหาพระอาจารย์ดวงดีเพิ่นสิกลับวัดว่าซั่นว่าเอารถคันขาวนี่ล่ะไปบัดทีนี้แม่ครูว่าเอ้าสิว่าสิขี่อยู่สิขึ้นนั่งจังไดจังจังไปก่อนไปหาพระก่อนว่าซั่นเลขทะเบียนรถของการยาวจักว่าตัวใด
อื ม อะไรครับผม
แปดหกเจ็ดศูนย์
แปดหกเจ็ดศูนย์
ค่ะ เอฟ ซีจดไว้เด้อค่ะ
อ่าแปดหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ที่แม่ครูฝันนี่ค่ะเนี่ย
ครับ
อันนี้ล่าสุดฝันหนึ่ง
ค่ะ
เออแปดหกเจ็ดศูนย์แต่ว่าอันอันฝันแต่ก่อนนี่คือรถคันแดงบ่ทันเว้า
ครับผม
ค่ะกับเจ็ด
เออ
อืม
ศูนย์คือกันเนาะค่ะ
เอออันคันแดงนี่ฝันว่าสูศูนย์หลายผู้ใดเอารถมาจอดไว้หม้องนี้ว่าซั่นบ้านหลังเก่าบัดนี้บัดอันอันนี้ต่องวดนี่เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวไปเอากุญแจก่อนเด้อแม่ครูเลยว่าเลยกลับไปเอากุญแจกลับมาบัดนี้เสียงวนน่ะขับรถเข้าไปก่อนนี่บัดนี้รถเดียวเอาไปใส่อีกแล้วรถปูบาดนี่โอ้ยพ่อใหญ่งวนขับออกไปแล้วตำเด็กน้อยว่าซั่น
ค่ะ อืม
ตำทางหน้าน่ะ
ค่ะ
ตำเด็กน้อยโอ้ยว่าซั่นแฮงศูนย์เติมเลยบัดนี้จักเอาออกไปหยังกุญแจก็บ่แต่เอามาจังได๋เราจังเอารถไปขับพ่อใหญ่งวนว่าซั่นว่า
อืม
รถแดงปูสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
สองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
นี่ล่ะแม่ครูคิดว่ามันสิวนอยู่นี่เรียก
ครับ
เฮาว่าแต่สิบเจ็ดมันสิเป็นเจ็ดศูนย์ก็บ่จัก
ครับผม
นี่บัดนี้ของของบัดนี้มาฝันล่าสุดนี่ฝันว่าอาจารย์ดวงดีเพิ่นขี่รถอันของอันนี่ล่ะของการยาวหกเจ็ดศูนย์นี่เนาะ
ครับผม
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งหาเลขปูเนี่ย
อืม
ค่ะ
นี่ล่ะอันนี้คือความฝันนะคะเป็นความฝันลืมเว้าให้ฟังตัวมันใกล้มือแล้วมันสิหาเพิ่นอยากไปหยิบไว้เนาะสิบเจ็ดกับเจ็ดศูนย์นี่คิดว่าหลายอยู่ลอตเตอรี่ยังหลายอยู่
ครับผม ครับ อืม ครับ
ก็บ่แน่เดะเนาะก็เพราะว่า
อืม
ปู่กระตุ้นค่ะ
อืม
ปู่กระตุ้นแม่ครู
ลืม
เพื่อปู่อยากให้ เอฟ ซี ได้โชค
แม่นลืมข้าวว่าคั่นลืมเว้าเพราะว่าว่าสิเว้าเนาะมื้อนั้นก็เลยบ่ได้อัดคลิป
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อันเลขรถแดงอันแหมก็เลยลงแต่กลุ่มซื่อๆว่าฝันว่า
อืม ฝันว่าเสีย
ขับรถไปตำเด็กน้อย
โอ้ เสี่ยหงวนเป็นคนขับ
เออแต่ว่าแม่ครูศูนย์ว่าเป็นจั่งศูนย์กะดอกกะเดียแท้เป็นหยังจั่งเอารถไปแบบบ่ได้ขออนุญาตเอาไปแล้วก็ขับไป
อื ม อืม
อืม
ตำเด็กน้อยหั่นแหม
ครับ
ค่ะ
เออแล้วบัดนี้อั่นคืนล่าสุดนี่ขอนสิแกล้งนี่มาฝันเห็นเพราะว่าเราไปทำบุญเนาะเราไปทำบุญแล้วก็เห็นเห็นอาจารย์ดวงดีพร้อมเพิ่นสิขึ้นรถไปซื้อของว่าซั่นเลยกลับไปรับเอา
ครับ ครับ
เอฟ ซี เพิ่นมา
แม่นะคุณแม่สะอาด
ค่ะ ดูไม่สะอาดติ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชม
จ้านั่นล่ะเพิ่นโหดมาฮอดเพิ่นเอาบักพร้าวมา
ค่ะ
ครับผม
เออเพิ่น มาหาปู่อาโชคดีเด้อค่ะเด้อสู่ผู้สู่คนค่ะ
ครับผม โอ้ได้ฟังความฝันอยู่นี่เนาะครับอ่า
ค่ะได้ได้
ครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเนาะอ่าแอดยิมจะมาสรุปนะครับอ่าหลังจาก อ่าเมื่อวานนี้ครับไปเป็น อ่าล่ำนะครับพิธีทำบวงสรวงหรือว่าบายไหว้ครูนะครับองค์เจ้าย่านะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับอ่ะแล้วก็หลังจากเมื่อวานนี้ครับยอดผ้าป่านะครับยอดผ้าป่ากะ ครับยอดผ้าป่าครับอ่าห้าศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้านะครับยอดผ้าป่าครับห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้านะครับอ่ายอดผ้าป่าห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้านะครับแล้วก็แม่ครู่ไปหยิบลอตเตอรี่นะครับตัวแรกๆเลยนะครับหยิบลอตเตอรี่นะครับปู่ตาไปบอกไปหยิบตัวแรกๆครับก็มีครับหนึ่งเจ็ดเก้าสองนะครับเก้าศูนย์หกศูนย์นะครับเด้อหยิบตัวแรกๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ไปหยิบไป เสี่ยงโชคเบิ่งกะไปนะครับ
สวัสดีค่ะ มาบ่ทันแอดยิมค่ะ
แล้วก็ ครับปูนะครับปูเสียนนะครับอยู่วัดป่าบ้านหนองแซงนะครับที่แม่ครู่ไปแก้บนนะครับที่ ได้โชคนะครับกับหลวงปู่ใหญ่นะครับหรือว่าพระใหญ่ ครับก็คือเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแล้วก็ ครับเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับอ่าครับปู่เสียนยิบดึงให้แม่ครู่นะครับอยู่อ่าวัดอ่าป่านะครับหนองแซงนะครับอ่าอำเภอหนองวัวซอนะครับ แล้วก็แม่ครู่คิดว่านะครับเลขงวดนี้นะครับแม่ครู่คิดว่าอ่ะสองเก้าศูนย์ว่าซั่นแล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าสองเก้าอ่ะมักก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับบ่มักเข้ากับผ่านนะครับผมยอดผาป่านะครับยอดผาป่า ยอดผาป่าวัดสาสนุบลเมื่อวานนี้นะครับที่ไปล่ำแก้บนหรือว่าอ่าล่ำใบคู่นะครับของ อ่าองค์เจ้าย่านะครับที่อ่าแม่คู่หอมหวนนะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหาครับไปล่ำแก้บนล่ำถวาย ครับยอดผาป่าได้ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าห้าหมื่น หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ
ค่ะเอฟ ซี จดบ่ทันก็จังไปรีเบิ่งเนาะค่ะสำหรับยอดผ้าป่า
ครับผม ครับอ่ามาเขาความฝันของแม่ครู่นะครับความฝันครับแม่ครู่ฝัน อ่าฝันตาที่แรกเนาะครับบาสิเบาเถอะละยาน เอฟ ซี ไปหาซื้อบ่ได้ยามันดัง ครับผมแม่ครู่ฝันเห็นพี่ไส้เนาะครับเสียงวนเนาะครับ เสียงวนครับขับรถขั้นมาแดงของปูเนาะครับขับแล้ว ครับไปถอยต่ำอ่าถอยส้นเด็กหน่อยประทันว่าถอยส้นเด็กหน่อยนะครับอ่า ถอยรถขั้นมาแดงไปถอยส้นเด็กหน่อยแม่ครู่ศูนย์ศูนย์ให้ว่าสันว่าสันครับทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถอ่าขั้นมาแดงกับสองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับเด้อ ครับสองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับแม่คู่ศูนย์คักศูนย์เนี่ยอ่าเลขงวดนี้อาจสิมีศูนย์ว่าสันแม่คู่ว่า ครับแล้วก็เมื่อเมื่อฝันเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากไปเฮ็ดบุญมา ครับอ่าหลังจากเฮ็ดบุญอยู่วัดศาสนุบลมาฝันเห็นพระอาจารย์ดวงดี อ่าครับ อ่าพระอาจารย์ดวงดีเนาะครับฝันเห็นว่าเอ่อน้องกันเหย้าเนี่ยหรือว่าอ่า กันเหย้าหรือว่านางล่ำนะครับอ่า ครับอาชีครับรถขั้นของเจ้าของนะครับทะเบียน แปดหกเจ็ดศูนย์นะครับไปฮับ ไปฮับพระอาจารย์ดวงดีแม่ครู่ว่าสินั่งนำก็ขึ้นบ่ทัน นะครับอ่าอ่า การย่าว่าไปฮับอ่าปูดวงดีก่อนว่าซั่นว่าอ่าไปฮับปูดวงดีก่อน อ่ะครับทะเบียนแปดหกเจ็ดศูนย์นะครับทะเบียนของของน้องกันย่าวครับนะครับแปดหกเจ็ดศูนย์นะครับอ่าเฮากับพิจารณาเอาก็มาตรงกันครับหัวปูพอดีครับเมื่อเช้านี้นะครับก็มีปาฏิหาริย์อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่างูน้อยตัวนี้ก็บ่มาหลายปีแล้วล่ะนะครับเมื่อเช้านี้เห็นอันอาจารย์จ้อยเนาะครับเพิ่นเป็นทิศแล้วเด้บวชสุดก่อนบัดนี้เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์จ้อยแล้ว ครับไอ้ทิศจ้อยอาจารย์จ้อยละเอิ้นยิ้มไปเบิ่งยิ้มยิ้มท่านควักมือไปไปครับ อ่างูน้อยเนาะครับงูน้อยตัวยาวๆนะครับก็มาหอ มาเล่นอยู่หน้าหอขึ้นบันไดนะครับหน้าหอปูขี้ปลาขาวคือเก่าหั่นล่ะ อ่างูน้อยพญานาคน้อยล่ะครับเพิ่นมาอ่าเฝ้าเนาะครับมาเฝ้าอ่าอ่า
องครักษ์
องครักษ์ของปู่ชีปะขาวนะครับเพิ่นมาขอบริวารของเพิ่นครับอ่าเพราะว่ายิ้มก็เคยถามแตะโดนแล้วนะครับอ่าปู่ตาว่าเป็นองครักษ์ของปู่ชีปะขาวครับเพิ่นมาดูแลอ่าครับผมอ่างวดนี้เพิ่นมา
ค่ะ ค่ะบริวารเนาะค่ะเป็นบริวารค่ะ
ครับมาเรียนอยู่โดนเติบเด้ อ่ามาเรื่อยเรียนอยู่ข้างบันไดอยู่ใต้อ่า อ่าป้ายหอปู่นั่นล่ะ ครับผมเอายิ้มได้ว่าโอ้คัน ด้วยพญานาคน้อยนี่มากก็คือ เรียกปู่คือสิเข้านั่นล่ะอ่าคือสิเข้านะครับเนาะยิ้มว่ามันเจ็ดศูนย์บ่จังใดนี่ล่ะยิ้มก็จำบ่ได้มันก็หลาย สองสามปีได้เห็นเพิ่นมาสองปีแล้ว เมื่อปีนึงเลยล่ะ มามาย่ำใดเขาย่ำนำบ่ว่าคันงูเขาเนี่ยเข้าบ้านครับอ่า เอฟ ซี ก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แน่เจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับหมู่บ้านนี่ปู่แห่งว่าอ่าอ่าเยี่ยม ไอ อันยังก็อยู่อ่าปู่อ่าเว้ากับลูกกับหลานอยู่ไอ้
รักษาสนุบลเนาะค่ะ
วัดศาสนุบลอนอยู่หน้าองค์เจ้าย่า ครับผมปู่ให้ ก๋วยเตี๋ยวสดสวยให้ค่าน้ำมันกลับบ้าน หรือว่างวดวันที่สิมาค่ามัดจำหมอลำเก้าสิบบาทนะครับเด้อให้เจ๊สดสวยครับผม แล้วก็ให้คุณพ่อบุญมาก กับแม่ประไพนะครับงวดนี้ครับสีมัดจำหมอลำพ่อบ่กันได้โชคสิจ้างพ่อบ่สิพวงมาลัยให้พ่อบ่มันอ่ามีแต่จ้างหมอลำแล้วพวงมาลัยสิเฮ็ดให้พ่อเฮ็ดให้พ่อได้บ่ พวงละเก้าเอ่อพวงหนึ่งเก้าสิบเจ็ดบาทว่าซั่นว่าอ่าเก้าเจ็ดก็มาแรงเด้ครับอ่าเก้าเจ็ดเนาะครับเนาะ แล้วก็อ่าครับปู่บอกว่า เว้าไปเว้าไปเยี่ยมเป็นนีนะโมว่ายิ้มกับว่ายิ้มบ่ได้เป็นแต่ว่าอ่ายิ้มมัน อยากได้สอยแขนขึ้นอ่าปู่บอกว่าเอาสอยแขนก็ออกกันคนละจักบาทก็เอาสิบบาทโอ้ยสอยแขนสิบบาท ออกกันคนละเจ็ดสิบบาทบ่แตงโม เออครับประมาณนั้นเนาะครับเนาะออกคนละเจ็ดสิบบาทก็ได้ส่วนสอยแขนสิบบาทว่าซั่นว่าเอากับพิจารณาเอาก็มาเจ็ดสิบคือเก่ามาตรงกับความฝันของแม่ครูเด้ เจ็ดสิบเนี่ยที่ปู่ให้เนาะ ครับอ่ะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมมื้ออื่นครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ครับมื้ออื่นเป็นมื้อล่ำถวายอยู่วัดป่าบ้านเมิดนะครับอ่าช่วงเช้านะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ของแอดยิมของน้องไอของเกียรติแตงโมหรือว่าทางช่อง YouTube นะครับเนาะอ่าครับผมอ่าเบิ่งคลิปยาวอ่าเพราะว่าการเบิ่งคลิปยาวเฮาก็สิเบิ่งในทุกเหตุการณ์
ค่ะ
นะครับอ่าทางช่อง YouTube อ่าเฮาก็พี่เฮาพิมพ์เข้าไปนะครับเพราะว่าจะเป็นช่องยิ้มช่องแตงโมช่องน้องไอนะครับผมอ่าก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับอ่าเป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่ว่าสิลงเลยลงคลิปห่างๆเนี่ยช่วงนี้ก็สิมีแต่คลิปล่ำ
ค่ะไอ้
ครับ
ไอ้คุณแม่บางท่านเนาะยิ้มเพิ่นว่าได้ยินแต่คนเว้าเพิ่นแอดยิ้มแอดแตงโมว่าซั่นว่า
อ่า
บ่รู้จักหม้องไปติดตามว่าซั่นกดเบิ่งใน Google ว่าซั่นว่า
ครับอ่าเข้าไปใน Google นะครับเด้อเข้าไปใน
ค่ะ
Google และใน YouTube พิมพ์เข้าไปอาจจะเป็นแอดยิ้มจังซี่แอดแตงโมจังซี่ครับอ่าแล้วก็อ่าน้องไอ้ครับมันจะจะเห็นนะครับมันก็ติดตามคลิปครับบางเทื่อนะครับไล่คนมันหลายเนาะไล่ครับไล่ให้ดีครับ เอฟ ซี ทั้งไล่สิไปส่งให้ทุกผู้ทุกคนมันก็สิส่งบ่ไหวคันส่งไปผู้นึงสิก็สิว่าฮักพิงซะนะครับก็ขอเอาเป็นเว้าไปทั้งคลิปจังซี่ล่ะคือความฝันของแม่ครู่นะครับความฝันของแม่ครู่ฝันเมื่อคืนที่สดมันๆก็คือฝันเห็นน้องกันยาวครับขี่รถอ่าสิไปฮับปู่ดวงดีนะครับอ่าครับทะเบียนแปดหกเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ฝันแต่อ่าต่องวดฝันว่าอ่าเสียงวนพี่ชายของแม่ครู่นะครับขับรถคันมาแดงนะครับถอยไปต่ำเด็กน้อยนะครับถอยไปต่ำเด็กน้อยแม่ครู่ศูนย์คักศูนย์เนี่ยอ่าศูนย์คักศูนย์เนี่ยศูนย์อาจสิมาเด้อครับกับ
ค่ะ
เอฟ ซี พิจารณาเอาครับอันนี้เป็นแค่ความฝันนะครับอ่าทั้งช่องก็เป็นแค่แนวทางครับใส่พิจารณาในการรับชมอ่ะก่อนยิ้มสิลงหัวมันนั่นอ่าแม่ครู่ก็เน้นว่ายิ้มอ่ะก็อย่าลืมเก้าศูนย์หกศูนย์ด้วยล่ะสันว่าทะเบียนรถยิ้มละอ่ะเอากับพิจารณาเอาอ่ะอันนี้แม่ครู่ก็สิบมาอ่ะญาติแม่นหกศูนย์อยู่ว่าสันแม่ครู่ว่าหกศูนย์เก้าศูนย์ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะครับก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับอ่ะมื้ออื่นพอกันอีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าแอดยิมก็จะไปลงคลิปนะครับให้ เอฟ ซี ที่บ่ได้เบิ่งไทยสดๆนะครับก็สิได้เบิ่งคลิปสั้นนะครับเนาะครับสกๆมันๆลำๆเรื่อยๆค่ากับข้าวมื้อนี้แตงโม
เก้าศูนย์หกศูนย์
อ่ะค่า ค่ากับข้าวมื้อนี้นะครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดสิไปซื้อกับข้าวกับน้ำหรือว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะครับบ่ว่าจะเป็นยามมื้อเช้ายามเที่ยงยามแลงช่วงสองทุ่มครึ่งหกทุ่มครับเก้าศูนย์หกศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดครับสุกๆมันๆลำๆเรื่อยๆฝากเก้าเก็บไว้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ